ขอความเจริญในทางคุณงามความดีจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน คำว่าคนหิวแสงเป็นคำ ที่ใช้กันในโลกโซเชียลหรือว่าสื่อออนไลน์ เพื่อ บ่งบอกถึงบุคคลนั้นที่ มีความอยากดังมีความกระหาย สร้างกระแส เพื่อให้เขาพูดถึงกันในทางไม่ดี ชอบแสหาเรื่องไปตามโอกาสและเวลาที่มีกระแสเกิดขึ้น เสนอตัว โดยที่เขาไม่อยากให้เสนอ จึงเรียกว่าคนหิวแสง คนหิวแสงนี้ก็มีความหมาย ตาม ที่คนเขาใช้กันในทางไม่ดี เมื่อเรามาพิจารณาในเรื่องของคำว่าหิวแสงก็มีคำศัพท์มาจากภาษาบาลีว่า ชิคัจฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวกระหายของจิตใจเป็นโรคชนิดหนึ่งของสัตว์ทั้งหลาย จึงทำให้เกิดการหิวแสงโหยหาต้องการไม่หยุดหย่อน เพราะว่า อยากจะให้มี กระแสที่ตนพาไปตามอำนาจของความทะยานอยาก อยากมีบ้านสักหลังอยากมีตังสักแสนอยากมีแฟนสักคนเป็นต้น คำว่าหิวแสง จึง มีประเด็นอยู่ว่าหิวนักมักอะไร หิวเงินมักคิดคด หิวยศมักบางเมินหิวพนันมักพาเพลินหิวสรรเสริญมักหลงตัว หิวกินมักโหยหาหิวสุรามักพาชั่ว หิวตัณหามักหมองมัวหิวเมียผัวมักมีชู้ หิวเงินมักคิดคดหิวแสงหิวเงิน จึงมักคิดคด กบฏต่อตนเองไม่ซื่อสัตย์ซื่อตรงในหน้าที่และ ในการใช้จ่ายที่มีรายรับ รายจ่ายที่มากเกินตัวใช้ฟุ่มเฟือยจึงต้องหาวิธีในทางที่ผิดทางกฎหมายและผิดทางศีลธรรมจึง มีลักษณะหิวแสงหิวเงินมักคิดคด หิวยศมักหมางเมิน ยศเป็นเรื่องดีกับผู้ที่มีความสามารถ ที่ได้รับตำแหน่งหน้าที่ให้ทำตาม ขั้น ตำแหน่ง ที่มอบให้ได้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบและได้การยอมรับความสามารถความรู้กับการพัฒนาองค์กรองค์การ และในธุรการธุรกิจของเขา แต่ ยศก็มีโทษกับบุคคลที่ไม่มีความสามารถเป็นเพชฌฆาตสำหรับคนที่ต้องการเมื่อไม่ได้ดังใจก็สิ้นหวัง และเมื่อเสื่อมยศก็ถูกหมางเมินเมื่อมียศ คนเขาเหินหา เมื่อหมดยศ คนก็หมางเมิน เมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมองเมื่อมัวมองมิตรมองเหมือนหมูหมาเมื่อหมดมิตรมิตรไม่มุ่งมองมา เมื่อมรณา แม้หมูหมาไม่มามองหรือเมื่อมอดมวยแม้หมูหมาไม่มามอง ก็มองถึงความ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มี ความเสื่อมความเจริญ ได้ยศก็ต้องเสื่อมยศเป็นเรื่องปกติ แต่คนหิวยศเมื่อเสื่อมยศทำใจไม่ได้ก็มักหมางเมินจากผู้คนทำใจไม่ได้ หิวพนันมักพาเพลิน ต้องการ ทรัพย์สินของผู้อื่นจึงหาเล่ห์กลอุบาย ที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินก็ต้องหาวิธีการด้วยการพนัน การเทคะแนนและการ ทับถมเรื่องของเงินทองเพื่อได้มา กับตัวด้วยอำนาจ ความอยากได้ โดยไม่ต้องใช้ กำลังกาย แรงในการตรากตรำเพื่อทำมาหากินและหาเงินทองสร้างหลักฐานสรรหลักแหล่งแต่งหลักครอบครัว อยากมี ที่สบายหาเงินง่ายใช้การ พนันเป็นอาชีพการพนันนั้น ตอนแรกก็คิดว่าดีพอนานทีเริ่มเสีย เสียทั้งเงินเสียทั้งทรัพย์เสียทั้งตัวเสียทั้งหน้าที่การงานเสียทั้งการนับถือ ก็มักพาเพลินจนลืมตัวลืมตนเพราะคนติดการพนัน ไม่มีจุดหมายปลายทางไม่มีใครก็อยากคบหาสมาคม หิวสรรเสริญมักหลงตัว ถ้าต้องการให้คนเขาชื่นชม ยกย่อง สรรเสริญตน ถ้าไม่ปรับใจ เมื่อมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทา ถ้ารับการนินทาไม่ได้อยากให้เขายกยอปอปั้นตนชมว่าตนเก่งมีความสามารถโดดเด่นกว่าใครก็มักหลงตัว เพราะ ไม่ได้ดูถึง คนที่เขาไม่ชอบกับคนที่เขาคอยนินทาคอยติเตียนเหมือนกระจกส่องเงา เราไม่รู้ตน จึงหลงตัวหลงตนว่าดีเด่น มักอวดตัว คนแบบนี้เรียกว่าคนหิวแสงหลงตัวหลงตนจนเกินไปจนไม่รู้ข้อเสียของตนเมื่อไม่รู้ข้อเสียของตนคนเหล่านี้ เมื่อถึงคราวอับจน เมื่อถึงคราว เสื่อมสิ้นใน เรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์และการถูกสรรเสริญจึงมาถูกนินทาลับหลัง ทำใจไม่ได้เพราะอาการหลงตัว หิวกินมักโหยหาไม่รู้จักเวล่ำเวลา หากิน จนเกินในกำลังของตน กินเพื่อปากเพื่อท้องเรียกร้องความหิวของอาการ เรื่องของการดูแลร่างกายเรื่องการกินอาหารเป็นเรื่องที่จำเป็น จะต้องดูแลรักษากันต่อไป แต่เรื่องของการกินอาหารต้องกินอย่างพอประมาณ อย่าตามใจปากอย่าอยากตามใจ ของตน ก็จะมีผลให้ร่างกายอ้วนท้วมและก็นำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ ถ้ามักโหยหาก็นำความลำบากถ้าไม่โหยหา อยู่เพื่อกินหรือจะกินเพื่ออยู่ก็เลือกเอา ถ้าอยู่เพื่อกินอย่างนี้ก็เสียเวลา ถ้ากินเพื่ออยู่เพื่ออยู่ได้เพื่อทำหน้าที่ เพื่อปฏิบัติตนให้ดีในการมีร่างกายที่ชีวิตอีกไม่นานนี้ ก็ ต้อง ระงับความหิวมักโหยหาหิวสุรามักพาชั่ว น้ำเมา เปลี่ยนนิสัยใจคน เปลี่ยนคนให้เป็นสัตว์ได้และมักพาตัวให้ทำชั่ว และก็เมามัว เพลิดเพลินอยู่กับการ ดื่มสุราเป็นอาจินไม่กินข้าวปลาเป็นอาหาร ก็นำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ พิษสุราเรื้อรัง ไม่มีความละอายสุดท้ายเสียเงินเสียตัวเสีย สภาพของจิตใจนำกำลังไปสู่ของคนไม่มีปัญญา หิวตัณหามักหมองมัวความทะยานอยาก ไม่รู้จักจบสิ้นก็มักหมองมัวเพราะตัวไม่รู้จักพอเมื่อไม่รู้จักพอก็ต้องหมองมัวเพราะความทะยานอยากอยากใน การได้มาซึ่งรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ที่ดี และมีความทะยานอยากกับหน้าที่ตำแหน่งไม่รู้จักจบสิ้นไม่พอใจในตนมีความกระเสือกกระสน จนกระหืดกระหอบ สร้างระบอบของตนเอง จากนั้นก็นำมาสู่ความหมองมัวร่างกายก็เศร้าหมองจิตใจก็เศร้าหมองเพราะ เจออาการของตัณหาเกลือกกลั้วในจิต หิวเมียผัวมักมีชู้คนที่ไม่รู้จักพอของคู่ครอง ในการใช้ชีวิตคู่สามีภรรยา และชอบใส่หา มากๆในอารมณ์ทั้งปวง ของการเสพกาม ก็นำมาซึ่งการมีชู้ ไม่มีความละอาย และมักผิดลูกผิดเมียผิดผัวของชาวบ้านเขาเพราะ มีอาการหิวมาจากคำว่าหิวแสงชิคัจฉาปรมาโรคาความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวเกิดจากอาการราคะความกำหนัด โทสะความประทุษร้าย โมหะความลุ่มหลงโลภะความละโมบความอยากได้อยากมี วิธีการของการดับความหิวและการเป็นคนหิวแสง ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้แก่ภิกษุทั้งหลายว่าชิคัจฉาปรมาโรคา สังขาราปรมาทุกขาเอตังยัตตวายะถาภูตังนิพพานังปรมังสุขังความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง สังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่า บัณฑิตรู้เรื่องนี้ตามความเป็นจริงแล้วย่อมทำนิพพานให้แจ้งเพราะนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง รู้ว่าความหิวเกิดจากอาการของกิเลสเป็นเหตุให้เกิดเป็นคนหิวแสง เมื่อพิจารณาถึง ความเป็นอย่างยิ่งของความหิวเห็นสังขารทั้งหลาย เป็นทุกข์ยิ่งกว่าสังขารคือร่างกายและจิตใจ ที่เราแบก เราไม่รู้จักพิจารณาแยกแยะในสิ่งที่เป็นกายและจิต ก็จะทำให้มีทุกข์คือทนได้ยากลำบากกายลำบากใจยิ่งกว่าบัณฑิตคือผู้ฉลาด รู้ประโยชน์คุณ โทษและประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์นี้ รู้เรื่องนี้ตามความเป็นจริงว่าวิธีจะดับความหิวก็คือดับที่เหตุคือกิเลสนั่นเอง ดับราคะพิจารณาเห็นสิ่งไม่ดีไม่สวยไม่งามดับโทสะใช้เมตตากรุณาเป็นบรรทัดฐานของการบำบัด ดับโมหะใช้หลักความตายหลักพิจารณา ในความเป็นจริงของชีวิต ความโลภดับด้วย การเสียสละแบ่งปันเสียสละอารมณ์ทั้งปวง สิ่งนี้ก็จะทำให้เกิดคู่กรณี ในการดับต่ออารมณ์ของกิเลส ย่อมทำนิพพานให้แจ้งนิพพานคือ ไม่มีเครื่องเสียดแทงทางจิตใจมีความเย็นสภาพที่ปราศจากเครื่องเศร้าหมองของจิตเหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากเมฆหมอกไปฉะนั้นเพราะนิพพานเป็นสุขยิ่งกว่าเราต้องการความสุข สุขนั้นเรียกว่าสุขอิงอามิตรสุขอิงด้วยอารมณ์ทั้งปวงกับสุขไม่อิงด้วยอารมณ์ทั้งปวง ที่ต้องใช้อาศัยบาทฐานของสมาธิให้จิตสงบถึงที่สุดของความปราศจากเครื่องเศร้าหมองและใช้ปัญญา พิจารณากำจัดเหมือนกับ ลมปัดเป่า เมฆหมอกที่ปิดบังแสงพระจันทร์วันเพ็ญ เมื่อพระจันทร์วันเพ็ญมีความสง่า สว่างไสว เปรียบเหมือนกับดวงจิต ที่มีความปราศจากเครื่องเศร้าหมองพระพัสสรผ่องใสอยู่สิ่งนั้นจึงชื่อว่าเป็นนิพพานไม่มีเครื่องเสียดแทงจากอารมณ์ของกิเลสทั้งปวงและสกัดเรื่องของความหิวได้หมดทั้งปวง คนหิวแสงมักอะไร มักหิวเงิน มักคิดคดหิวยศมักหมางเมินหิวพนันมักพาเพลินหิวสรรเสริญมักหลงตัวหิวกินมักโหยหาหิวสุรามักพาชั่วหิวตัณหามักหมองมัวหิวเมียผัวมักมีชู้นี่คือวิธีการ ของจุดเริ่มต้นในเรื่องของความหิวที่มาจากอารมณ์ของกิเลสและเหตุดับของกิเลสคือความเข้าใจ ในสังขารร่างกายและจิตใจและเข้าไประงับ กิเลสทั้งปวงและเป้าหมายคือทำนิพพานให้แจ้ง เรียนรู้เรื่องความสุขของปัจจุบัน และความสุขถึงที่สุดก็คือฝึก การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ฝึกสมาธิ ให้เป็นนิจให้จิตสงบอยู่ตลอดและที่สำคัญฝึกวิปัสสนาให้ความเห็นแจ้งตามความเป็นจริงที่มีความเสื่อมความดับไป ทุกสิ่งทุกประการนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนของชีวิตที่ถึงเป้าหมายคือนิพพานก็ขอทุกท่านจงประสบผลสำเร็จ แห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระบรมศาสดาในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยกันทุกท่าน ขอ เจริญในธรรม